สวัสดีค่ะ อีแจ๋วแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้นะคะจะนำพาความอร่อยในแบบฉบับของขนมหวานที่มีมาแต่ดั้งแต่เดิมค่ะ และร้านที่แจ๋วจะพามาแซ่บนะคะ ก็คือร้านขนมตาลป้าสร้อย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 ร้านขนมตาลป้าสร้อยนะคะ ไม่ได้มีแค่ขนมตาลเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังมีขนมไทยอีกมากมายหลายเมนู และยิ่งในช่วงของหน้ามะม่วงเนี่ย ร้านป้าสร้อยเขาก็จะมีข้าวเหนียวมูนมะม่วงนะคะ มีจำหน่ายด้วยนะคะ รับรองความหอมมันอร่อยของข้าวเหนียวค่ะ แต่ที่เป็น signature ของป้าสร้อยนะคะ ก็คือขนมตาลนี่แหละค่ะ มีให้ทานกันตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าป้าสร้อยเนี่ยใช้ตาลจากเมืองเพชรบุรีเชียวนะคะ ความอร่อยเฉพาะตัวของขนมตาลของป้าสร้อยเนี่ยก็คือความหอมนุ่มละมุนอ่อนๆของตาลค่ะ แล้วก็เนื้อตาลเนี่ยจะฟูนุ่มเบาพอดีคำค่ะ ทานกับมะพร้าวทึนทึกขูดฝอยที่คลุกเคล้ากับเกลือเค็มแบบเร่มๆนะคะ อร่อยฟินเวอร์ค่ะ